พูดถึงการระดมทุนแล้วก็เลี่ยงไม่ได้ที่เราต้องพูดเรื่องเงิน เพราะการระดมทุนมีหัวใจอยู่ที่การรวบรวมเงิน แต่รู้ไหมว่าจริงๆแล้ว เนื้องานของการระดมทุนเกิดขึ้นก่อนที่เงินจะถูกโอนจากผู้สนับสนุนเสียอีก การระดมทุนไม่ได้สำเร็จตอนที่เงินถูกโอนเข้ามาในบัญชี แต่สำเร็จตั้งแต่ตอนที่ผู้สนับสนุนรู้สึกไว้วางใจในแคมเปญหรือตัวองค์กรของเรา ความรู้สึกไว้ใจที่ว่านี้มีที่มาทั้งจากชุดคุณค่าและวิสัยทัศน์ในการเปลี่ยนแปลงที่เจ้าของแคมเปญและผู้สนับสนุนเชื่อร่วมกัน แต่ชุดคุณค่าที่เหมือนกันอย่างเดียวนั้นไม่พอ เราอาจจะเจอแคมเปญที่น่าสนใจมากๆ แต่ตัวแคมเปญไม่มีสิ่งอื่นใดนอกจาก statement หนึ่งชุดกับกราฟิกไม่กี่แผ่น ตรงนี้นี่แหละที่การสร้างความสัมพันธ์จะเข้ามาเสริมความไว้วางใจให้กับโปรเจกต์ของเรา การระดมทุนของเราไม่ได้มาพร้อมกับคำสัญญาว่าจะคืนกำไร หรือแปลงเงินสนับสนุนเป็นผลิตภัณฑ์อะไรให้ สิ่งเดียวที่เรามีคือเรื่องเล่าที่ดี และการสื่อสารที่สม่ำเสมอ เรื่องเล่าที่ดีและสม่ำเสมอ นอกจากจะช่วยสื่อสารเป้าหมายแล้ว ยังช่วยทำให้ผู้คนได้รับรู้ว่าเราคือใคร เชื่อแบบไหน และทำไมงานของเราจึงสำคัญ เป็นการเชิญชวนให้ผู้สนับสนุนตัดสินใจเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของเราด้วย เพราะการสนับสนุนก็ไม่ได้หล่นมาจากฟ้าที่ไหน แต่สร้างได้ผ่านความไว้ใจและความสัมพันธ์ที่จริงใจ ซึ่งใช้ทั้งความพยายาม เวลา และความคิดสร้างสรรค์ หนึ่งในแคมเปญระดมทุนที่ประสบความสำเร็จทั้งในยอดการระดมทุนและชื่อเสียง เกิดขึ้นในชุมชนออนไลน์ที่เข้มแข็งและเหนียวแน่นที่สุดแห่งหนึ่งของศตวรรษนี้ นั่นคือชุมชนนักเล่นเกมเกมเมอร์
Wheels on the bus go.
แน่นอนว่าเวลาเราเล่นเกม เราก็อยากให้ตัวละครของเรามีชีวิตเพิ่มอีกสักหน่อย 2-3 ชีวิต เกมจะได้ไม่โอเวอร์ใช่ไหม แล้วถ้าการเล่นเกมของเราช่วยต่อชีวิตใหม่ให้กับเด็กๆข้างนอกเกมได้จริงๆล่ะ
Wait, what is Extra Life? Seriously? Extra Life is a charity gaming fundraiser. We play games to raise money for local children's hospitals.
Extra Life เป็นแคมเปญระดมทุนของมูลนิธิ Children's Miracle Network Hospital ที่เริ่มต้นขึ้นในปี 2008 จากการเสียชีวิตด้วยโรคร้ายแรงของเด็กหญิงคนหนึ่งในรัฐเท็กซัส เกมเมอร์จะมารวมตัวกันในกิจกรรมการเล่นเกมมาราธอน 24 ชั่วโมงเป็นประจำทุกปี ไม่ว่าจะเป็นเกมคอมพิวเตอร์ บอร์ดเกม หรือการละเล่นกลางแจ้ง พร้อมเปิดรับเงินระดมทุนสำหรับเป็นค่ารักษาดูแลเยาวชนที่ป่วยขั้นวิกฤต ในเครือโรงพยาบาลของมูลนิธิทั่วสหรัฐอเมริกาและแคนาดา แต่แคมเปญไม่ได้หยุดอยู่แค่อีเวนต์ประจำปีเพียงอย่างเดียว เกมเมอร์ทุกคนจะจากมุมไหนของโลก ก็สามารถเล่นเกมและถ่ายทอดสดเพื่อระดมทุนได้ทุกที่ทุกเวลาตั้งแต่เปิดแคมเปญมา Extra Life ระดมทุนช่วยเหลือทางการแพทย์ให้กับเยาวชนกว่า 130 ล้านเหรียญให้ผู้เข้าร่วมกลายเป็นฮีโร่ทั้งในและนอกเกมและยังคงเป็นแคมเปญที่มีผู้เข้าร่วมหลักแสนคนในทุกๆปี
We enter as friends and leave as real-world heroes for sick kids everywhere.
แต่ไม่ว่าเราจะทำแคมเปญระดมทุนขนาดเล็กกับเพื่อนๆหรือขอเงินจากมูลนิธิด้วยตัวเลขหลายหลักการเดินทางหาทุนนั้นเริ่มต้นด้วยรูปแบบเดียวกันคือรับฟังเรียนรู้และสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงเราเรียกวิธีการนี้ว่ากระบวนการเข้าหาหรือ Move Management สิ่งแรกที่ต้องทำในกระบวนการระดมทุนคือเราต้องระบุบุคคลที่น่าจะเป็นกำลังหลักในการสนับสนุนงานของเราก่อน Extra Life มีความชัดเจนว่ากลุ่มเป้าหมายของเขาคือนักเล่นเกมทุกประเภทเมื่อระบุได้แล้วว่าคนกลุ่มนั้นอยู่ที่ไหนเราจึงเข้าไปสร้างความสัมพันธ์กับพวกเขาไม่ใช่เพื่อขอเงินทันทีแต่เข้าไปเล่าเรื่องราวที่เราเชื่อเล่าถึงสิ่งที่เราจะสร้างเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งกับชุมชนจากนั้นเราจึงจะต้องบ่มเพาะความสัมพันธ์นั้นสำรวจตรวจสอบความสนใจร่วมของพวกเขาอัปเดตข้อมูลและแลกเปลี่ยนชุดคุณค่าของเรากับพวกเขาเชื้อเชิญให้พวกเขาเข้ามาทำความเข้าใจกับกิจกรรมหรือข้อเรียกร้องของเรา และแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ในขบวนการ และเมื่อเวลาเหมาะสมมาถึงเราจึงจะเอ่ยปากขอการสนับสนุนการเอ่ยปากขอเป็นสิ่งสำคัญเพราะถ้าไม่เอ่ยปากขอก็ไม่มีการสนับสนุนและหลังจากผู้สนับสนุนได้มอบเงินให้กับเราแล้วภารกิจก็ยังไม่จบเราต้องดูแลความสัมพันธ์นั้นหล่อเลี้ยงมันด้วยคำขอบคุณคอยขยันเล่าให้ฟังว่าความช่วยเหลือของพวกเขาได้กลายสภาพเป็นผลลัพธ์อะไรบ้างหรืออัปเดตสถานะล่าสุดของแคมเปญและทำให้เขารู้ว่าเขาช่วยพวกเราได้มากกว่าแค่การเข้าร่วมเฉยๆตัวอย่างเช่นแนะนำแคมเปญให้กับเพื่อนๆต่อไปรวมไปถึงติดต่อสื่อสารในเรื่องอื่นๆนอกเหนือจากแค่การสนับสนุนกระบวนการเข้าหาของ Extra Life เป็นตัวอย่างที่ดีว่าเราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนเอ่ยปากขอและหล่อเลี้ยงความสัมพันธ์นั้นได้อย่างไร ผู้สนับสนุนของ Extra Life ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนอกจากทำสิ่งที่ตัวเองรักอยู่แล้วเพิ่มเติมคือสนับสนุนเงินให้กับแคมเปญและแคมเปญก็อัปเดตอยู่สม่ำเสมอว่าเงินเหล่านั้นกำลังไปที่ไหนอีกทั้งยังสร้างแพลตฟอร์มให้เกิด community คนเล่นเกมที่ใส่ใจในการช่วยเหลือทางการแพทย์ให้เยาวชนอีกต่อหนึ่งด้วยมีกระบวนการทำให้เป็นเกม
Gamification.
ให้ผู้สนับสนุนตั้งทีมแข่งขันกันว่าใครสนับสนุนเงินได้เยอะที่สุดในรอบปีแถมผู้ชนะตัวจริงในเกมนี้ก็คือเด็กๆที่ได้รับเงินสนับสนุนเป็นค่ารักษาพยาบาลนั่นเองเพราะฉะนั้นเราทำแผนผังการเดินทางของการระดมทุนได้คร่าวๆดังนี้กรณีผู้สนับสนุนในชุมชน ระบุหาคนที่ใส่ใจในประเด็นที่เราจะทำเลยทำไม่ได้ด้วยการประกาศอาจจะเดินเคาะตามประตูบ้านเอาสร้างความสัมพันธ์เล่าเรื่องราวภารกิจของเราบ่มเพาะความสัมพันธ์ค่อยๆสร้างความไว้วางใจอัปเดตความคืบหน้าและสร้างการมีส่วนร่วมเล็กๆน้อยๆเอ่ยปากขอการสนับสนุนที่ชัดเคลียร์และจริงใจดูแลความสัมพันธ์ขอบคุณกระชับความสัมพันธ์อัปเดตสถานการณ์และสื่อสารอย่างต่อเนื่องทั้งที่เกี่ยวและไม่เกี่ยวกับภารกิจ กรณีแคมเปญดิจิทัลล่ะ ระบุสร้างกลุ่มเป้าหมายด้วยการโพสต์ภารกิจอย่างสม่ำเสมอบางส่วนอาจจะปล่อยให้อัลกอริทึมจัดการบางส่วนอาจจะต้องทะลวงเข้าไปในชุมชนออนไลน์ที่จำเพาะเจาะจงสร้างความสัมพันธ์แบ่งปันเรื่องราวสั้นๆที่เขาจะสนใจเน้นย้ำสาระสำคัญของภารกิจเรื่อยๆบ่มเพาะความสัมพันธ์อัปเดตเรื่องราวด้วยโพสต์ทำวิดีโอเบื้องหลังภารกิจและสื่อสารขอบคุณกลุ่มผู้สนับสนุนตั้งแต่เริ่มแคมเปญแรกๆแท็กชื่อเข้ามาได้เลยถ้าเขาโอเคกลุ่มเป้าหมายอยู่บนโลกออนไลน์กิจกรรมก็ควรจะออนไลน์ด้วยเอ่ยปากขอเปิดตัวแคมเปญระดมทุนมีกรอบเวลาและเป้าหมายที่ชัดเจนและเฉพาะเจาะจงบนโลกออนไลน์อาจจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่สะดวกกับผู้สนับสนุนกว่าด้วยดูแลความสัมพันธ์กล่าวขอบคุณอย่างเปิดเผยส่งข่าวอัปเดตสม่ำเสมอและใช้โซเชียลมีเดียต่อยอดการมีส่วนร่วมเรื่อยๆเอาละแล้วในกรณีถ้าเราจะเข้าหาผู้สนับสนุนระดับสถาบันล่ะไม่ยากเลย ระบุกางองค์กรออกมาดูว่ามีหน่วยงานไหนให้ทุนอยู่หรือเคยทำอะไรคล้ายคลึงกับประเด็นของเราบ้างสร้างความสัมพันธ์เข้าร่วมกิจกรรมที่พวกเขาสนับสนุนแสดงความคิดต่อเนื้อหาของพวกเขาหรือเข้าไปขอคำแนะนำจากสตาฟของพวกเขาเอาตัวเข้าไปให้คนเห็นก่อนบ่มเพาะความสัมพันธ์แบ่งปันจดหมายข่าวจากฝั่งเราส่งรายงานผลของภารกิจที่เราทำหรือเชิญสตาฟของเขามาร่วมกิจกรรมของเราไม่ว่าจะทางออนไลน์หรือหน้างานจริงเอ่ยปากขอเห็นว่าจังหวะถูกต้องเมื่อไหร่เราก็ขอนัดประชุมเพื่อหารือกับแนวคิดและเอ่ยปากขออย่างตรงไปตรงมาดูแลความสัมพันธ์หลังจากได้รับเงินทุนแล้วหมั่นคอยดูแลรักษาความสัมพันธ์อัปเดตความคืบหน้าความสำเร็จและขอบคุณอย่างจริงใจนอกรอบมากกว่าแค่รายงานทางการที่ต้องส่งอยู่แล้วด้วย แน่นอนว่าทั้งหมดนี้เป็นภาระงานที่ใช้ทั้งเวลาและความทุ่มเท Extra Life ใช้เวลากว่า 4 ปีถึงจะเพิ่มเงินสนับสนุนจากหลักแสนเหรียญต่อปีเป็นเงิน1ล้านเหรียญต่อปีแต่เรื่องเวลาและการทุ่มเทแรงนั้นคุ้มค่าเหนื่อยแน่เพราะเมื่อมีความไว้วางใจแล้วกระบวนการระดมทุนก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นการเคลื่อนไหวเพื่อความเปลี่ยนแปลงก็เข้มแข็งหนักแน่นขึ้นทั้งหมดนี้ไม่ได้เริ่มจากจะไปเอาเงินจากที่ไหนแต่เริ่มจากการสร้างความสัมพันธ์ให้ลงหลักก่อน เดี๋ยวทรัพยากรจะตามมาเอง